150 บาทนะครับผมได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet มาล่าสุดเลยนะครับผมตามยอดเงินตรงนี้นะครับแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับผมก็ยังทำเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เหมือนเดิมนะใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่าเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็ลองทำดูก่อนได้นะครับไม่ต้องเสียเงินในการลงทุน ไม่ต้องเสียเงินในการสมัครนะครับผมดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีทำเงินได้จริงนะครับใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงิน TrueMoney Wallet นะครับ150 บาทนะครับที่ได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับใครที่สนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงแบบนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ดูในคลิปนี้ด้านซ้ายมือ จะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะ พิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับ150 บาทที่ผมได้รับมาล่าสุดนะก็เป็นแอปนี้นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมเลยนะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลย สมัครได้ฟรีนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 4 เมนูเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินครั้งแรกก่อนนะครับที่อัปเดตไปล่าสุด 150 บาทนะครับว่าถอนไปวันที่เท่าไหร่จ่ายเงินวันที่เท่าไหร่นะครับวิธีการนะครับก็กดเข้าไปที่คำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้เลยนะโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการแลกเปลี่ยนของฉันอยู่ตรงด้านบนขวาตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปดูเพื่อที่จะดูประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดเลยทุกรายการนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่ถอนไปล่าสุดนะครับ150 บาทรายการล่าสุดนะถอนไป 150 บาท TrueMoney Wallet นะครับในวันที่นะครับ24 เดือน 11 นะครับเวลา 4 ทุ่ม 21 นาทีนะครับก็สถานะเนี่ยขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับในการรับเงิน 2 วันเท่านั้นนะครับเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet เลยนะครับอันนี้คือยอดล่าสุดที่ถอนไปแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาแล้วนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็จะมีช่องทางให้เราเลือกถอนเนี่ยทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้เลยนะครับในส่วนของช่องทางที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของ TrueMoney Wallet ค่าโทรศัพท์แล้วก็ PayPal นะสำหรับการถอนเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 100 บาท 150 250 แล้วก็ 500 บาทสุดนะครับอัตราคะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับผมดูในช่องตรงนี้เลยนะเขาจะมีระบุให้เราดูนะครับว่าต้องใช้กี่คะแนนในการถอนเงินแต่ละรายการนะครับเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับในการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินเนาะเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็ถอนเงินได้เหมือนกันเพียงแค่เราทำยอดคะแนนเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้แค่นั้นเลยนะครับถ้าเราทำครบแล้วเนี่ยก็ถอนเงินได้เลยวิธีการถอนนะครับ1เลยคือชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี TrueMoney Wallet ของเรา 2 ก็คือเบอร์ Wallet ในการรับเงินแล้วก็ยืนยันเบอร์ Wallet ในช่องที่ 3 แค่นั้นเลยก็ถอนเงินได้แล้วนะครับรอการตรวจสอบยอดเงินไม่เกิน 5 วันทำการไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดข้าราชการต่างๆนะครับต้องเป็นจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นวันที่เขาทำการถอนเงินให้เราเนาะต่อมาวิธีการทำรายได้ของแอปนี้เนี่ยการหาในส่วนของคะแนนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทีละขั้นตอนแล้วกันว่าต้องทำอย่างไรเนาะเมนูที่1เนี่ยจะเขียนคำว่าศูนย์หนังสือนะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีคะแนนเหรียญทองที่เราสามารถกดรับได้นะตรงนี้กดรับฟรีก่อนได้เลยสำหรับคะแนนเหรียญทองนะครับเก็บคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับเรารับเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้จะมี 4 เมนูในการทำคะแนนเพิ่มนะครับผมตรงนี้เลยอันที่1นะครับก็จะเป็นแอปที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะเป็นอีก1แอปที่สามารถทำรายได้นะครับรูปแบบคล้ายๆกันนะครับตัวที่2จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมทำภารกิจนะครับตัวที่3เป็นการหมุนวงล้อและก็ตัวที่4เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจจากการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่อแบบสอบถามทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการอ่านในส่วนของนิยายนะครับหนังสือต่างๆนะครับก็กดเริ่มอ่านตรงนี้ได้นะครับคะแนนเนี่ยมันก็จะบวกให้เราอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับให้เราทำการอ่านนิยายตามเนื้อเรื่องได้เลยนะครับในจอเนี่ยมันจะขึ้นจอสีดำเนาะว่ามันไม่สามารถบันทึกเป็นวิดีโอได้หรือว่าแคปภาพหน้าจอได้นั่นเองนะครับต่อไปเมนูที่2นวนิยายนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่เป็นยอดนิยมที่มีคนเข้าดูมากที่สุดแล้วกันนะครับตรงนี้สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้เลยต่อไปนะครับก็เป็นเมนูที่3นะครับเมนูที่3เนี่ยก็จะมีด้านบนนะอีก2เมนูนะครับตรงนี้นะมีเชิญชวนแล้วก็งานนะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยคำว่าเชิญชวนนะครับก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ13800นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็กดคัดลอกรหัสตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้หมดเลยการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำเนาะต่อไปด้านล่างนะครับก็จะมีกล่องนะครับให้เรากดรับคะแนนฟรีนะครับทุกๆ3ชั่วโมงได้รับ600เหรียญทองนะครับอันนี้กดรับได้เลยนะครับส่วนวิธีการรับคะแนน 138,000 คะแนนเนี่ยทำตามขั้นตอนด้านล่างตรงนี้ได้นะถึงจะได้รับจำนวนเต็มนะครับในส่วนของคะแนนเนาะเรามาดูฝั่งเมนูงานนะครับก็จะมีการเช็คอินรายวันในแต่ละวันนะครับ1ถึง7วันแล้วก็จะมีงานประจำหรือว่าการทำภารกิจต่างๆด้านล่างตรงนี้เพิ่มเติมสามารถทำภารกิจตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินก็ ตรงที่ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยก็ให้เรากดเข้ามาตรงเมนูที่ 4 นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่การแลกเปลี่ยนนะจากนั้นก็กรอกข้อมูลตามที่เราได้แจ้งไว้นะครับก็คือชื่อบัญชี wallet เบอร์ wallet นะครับกรอกเป็นภาษาไทยได้นะอย่าใส่ชื่อเล่นก็พอนะครับให้เราตั้งเป็นชื่อจริงก็ประมาณนี้ในส่วนของการรับเงินครั้งล่าสุดแล้วก็การถอนเงินไปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ดูในคลิปนี้ด้านซ้ายมือจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับ150 บาทที่ผมได้รับมาล่าสุดนะก็เป็นแอปนี้นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมเลยนะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสมัครได้ฟรีนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด4เมนูเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินครั้งแรกก่อนนะครับที่อัปเดตไปล่าสุด150 บาทนะครับว่าถอนไปวันที่เท่าไหร่จ่ายเงินวันที่เท่าไหร่นะครับวิธีการนะครับก็กดเข้าไปที่คำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้เลยนะโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการแลกเปลี่ยนของฉันอยู่ตรงด้านบนขวาตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปดูเพื่อที่จะดูประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดเลยทุกรายการนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่ถอนไปล่าสุดนะครับ150 บาทรายการล่าสุดนะถอนไป150 บาท TrueMoney Wallet นะครับในวันที่นะครับ24 เดือน 11 นะครับเวลา 4 ทุ่ม 21 นาทีนะครับก็สถานะเนี่ยขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับในการรับเงิน 2 วันเท่านั้นนะครับเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet เลยนะครับอันนี้คือยอดล่าสุดที่ถอนไปแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาแล้วนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็จะมีช่องทางให้เราเลือกถอนเนี่ยทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้เลยนะครับในส่วนของช่องทางที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของ TrueMoney Wallet ค่าโทรศัพท์และก็ PayPal นะสำหรับการถอนเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 100 บาท 150 250 แล้วก็ 500 บาทสุดนะครับอัตราคะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับผมดูในช่องตรงนี้เลยนะเขาจะมีระบุให้เราดูนะครับว่าต้องใช้กี่คะแนนในการถอนเงินแต่ละรายการนะครับเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับในการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินเนาะเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็ถอนเงินได้เหมือนกันเพียงแค่เราทำยอดคะแนนเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้แค่นั้นเลยนะครับถ้าเราทำครบแล้วเนี่ยก็ถอนเงินได้เลยวิธีการถอนนะครับ1เลยคือชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี TrueMoney Wallet ของเรา 2 ก็คือเบอร์ wallet ในการรับเงิน แล้วก็ยืนยันเบอร์ wallet ในช่องที่ 3 แค่นั้นเลยก็ถอนเงินได้แล้วนะครับรอการตรวจสอบยอดเงินไม่เกิน 5 วันทำการไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดข้าราชการต่างๆนะครับต้องเป็นจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นวันที่เขาทำการถอนเงินให้เราเนาะต่อมาวิธีการทำรายได้ของแอปนี้เนี่ยการหาในส่วนของคะแนนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทีละขั้นตอนแล้วกันว่าต้องทำอย่างไรเนาะเมนูที่1เนี่ยจะเขียนคำว่าศูนย์หนังสือนะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีคะแนนเหรียญทองที่เราสามารถกดรับได้นะตรงนี้กดรับฟรีก่อนได้เลยสำหรับคะแนนเหรียญทองนะครับเก็บคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับพอเรารับเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้จะมี 4 เมนูในการทำคะแนนเพิ่มนะครับผมตรงนี้เลยอันที่1นะครับก็จะเป็นแอปที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะเป็นอีก1แอปที่สามารถทำรายได้นะครับรูปแบบคล้ายๆกันนะครับตัวที่2จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมทำภารกิจนะครับตัวที่ 3 เป็นการหมุนวงล้อ และก็ตัวที่4เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจจากการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปตอบแบบสอบถามทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการอ่านในส่วนของนิยายนะครับหนังสือต่างๆนะครับก็กดเริ่มอ่านตรงนี้ได้นะครับคะแนนเนี่ยมันก็จะบวกให้เราอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับให้เราทำการอ่านนิยายตามเนื้อเรื่องได้เลยนะครับในจอเนี่ยมันจะขึ้นจอสีดำเนาะว่ามันไม่สามารถบันทึกเป็นวิดีโอได้หรือว่าแคปภาพหน้าจอได้นั่นเองนะครับต่อไปเมนูที่2นวนิยายนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่เป็นยอดนิยมที่มีคนเข้าดูมากที่สุดแล้วกันนะครับตรงนี้สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้เลยต่อไปนะครับก็เป็นเมนูที่3นะครับเมนูที่3เนี่ยก็จะมีด้านบนนะอีก2เมนูนะครับตรงนี้นะมีเชิญชวนแล้วก็งานนะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยคำว่าเชิญชวนนะครับก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ13800นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็กดคัดลอกรหัสตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้หมดเลยการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำเนาะต่อไปด้านล่างนะครับก็จะมีกล่องนะครับให้เรากดรับคะแนนฟรีนะครับทุกๆ3ชั่วโมงได้รับ600เหรียญทองนะครับอันนี้กดรับได้เลยนะครับส่วนวิธีการรับคะแนน 138,000 คะแนนเนี่ยทำตามขั้นตอนด้านล่างตรงนี้ได้นะถึงจะได้รับจำนวนเต็มนะครับในส่วนของคะแนนเนาะเรามาดูฝั่งเมนูงานนะครับก็จะมีการเช็คอินรายวันในแต่ละวันนะครับ1ถึง7วันแล้วก็จะมีงานประจำหรือว่าการทำภารกิจต่างๆด้านล่างตรงนี้เพิ่มเติมสามารถทำภารกิจตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินก็ตรงที่ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยก็ให้เรากดเข้ามาตรงเมนูที่4นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่การแลกเปลี่ยนนะจากนั้นก็กรอกข้อมูลตามที่เราได้แจ้งไว้นะครับก็คือชื่อบัญชี wallet เบอร์ wallet นะครับกรอกเป็นภาษาไทยได้นะอย่าใส่ชื่อเล่นก็พอนะครับให้เราตั้งเป็นชื่อจริงก็ประมาณนี้ในส่วนของการรับเงินครั้งล่าสุดแล้วก็การถอนเงินไปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ